อ้าว สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้ก็พบกับความสดใส เขียวชอุ่มของพืชพันธุ์ไม้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสอง เมษาแล้วเด้อครับ หน้าผักบุ้งผมน้ำก็ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ มื้อนี้ คิดว่าเพียงพอแล้วครับ เริ่มเขียวชอุ่มแล้ว เดี๋ยวมื้อหลังค่อยมาเติมใหม่ ส่วน พันธุ์ผัก ที่ปลูกไว้เลาะตะลิ่งนี่ก็ มี ยอดผักปังใหญ่เห็นบ่ครับเนี่ย มีผักเสี้ยน มีโหระพา มีกะเพรา มีแมงลัก ชะอม แล้วก็ ผักอีซึกนะครับ เนี่ย แถวเนี่ย จะมีผักอีซึก ส่วนนั้นก็เป็นต้น กระท้อน แล้วก็ผักอีหยังมุที่ว่าใส่ต้มปลาส้มๆปลูกข่าปลูกหยังไว้ครับ แถวนี้ ฝรั่งก็มี นะครับ มะละกอก็ เป็นหน่วยแล้วครับให้น้ำให้ปุ๋ยละต้นนี้เป็นหน่วยละงามเติบ เห็นจะเห็นว่าแปลงผักมื้อนี้ รู้สึกว่าจะสีเขียวเพราะว่าในหว่านปุ๋ยให้นะครับ ผัก ผักบุ้งนี่ก็น่าจะเก็บยอดขายได้แล้วครับ เห็นยอดสวยได้กินน้ำได้กินปุ๋ย ส่วนอันนี้ผักอีซึกก็ยอดใหญ่ดีครับ รอให้มันแตกพุ่มต่อไปก็จะได้เก็บขาย ส่วนแตงไทยที่ปลูกไว้ก็ได้กินปุ๋ยก็เริ่มเท้าเครือละ อันนี้ครับต้นมะละกอ เนี่ยข้างในนะครับ มะละกอเป็นหน่วยแล้วครับ ข้างในนะครับ หน่วยใหญ่เติบ เห็นไหมฮะหลังจากผมให้ปุ๋ยเรารู้สึกว่า ชะอมก็จะเขียวจากเหลืองๆก็เริ่มเขียวแล้วฮะ กำลังแตกยอด เมื่อวานนี่ให้ปุ๋ยเดี๋ยวมื้อนี้จะเอาปุ๋ย หมักมาโรยไว้พร้อมครับ มะม่วง มะม่วงก็แตกยอดใหม่ เดี๋ยวก็ต้องโน้มกิ่งลงถ้ามันแตกยอดใหม่ บ่ดนมันก็จะ เป็นดอกเขาเอื้อนมะม่วงทวาย เขาว่าวิธีการ วิธีการทำให้มะม่วงออกนอกฤดู ต้องโน้มกิ่งมันลงเด็ดยอดให้มันแตกยอดใหม่ มีใบด้วย อันนี้ก็เป็นต้นผักเสี้ยว อนาคตก็จะเป็นผักที่ขายทำเงินได้ แล้วก็เป็นร่มไปในตัวเพราะว่า ตรงนี้มันน่าจะร้อนก็เลยต้องปลูกไม้ สำหรับทำร่มก่อนนะครับ ส่วน ส่วนบ่อข้างล่างเนี่ยตอนนี้น้ำแห้งกำลังเปิดน้ำใส่ เนี่ย บ่อนี้ก็แห้ง ก็ระดับน้ำก็ต่ำลงไปหน่อย แต่กำลังเปิดใส่นะครับ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ วันนี้เราไม่เติมเข้าไปที่แปลงผักและนาผักบุ้งแล้ว เราก็เลย เติมน้ำในบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง ก่อน อ่ะวันนี้ก็เปิดน้ำ ให้บ่อนี้ซะหน่อย ชึบ อ่าเปิดแค่นี้พอ นะครับ ส่วนทางนี้ ก็เปิดลงไปในบ่อแล้วนะครับเปิดอันเดียวพอเพราะเราจะสูบน้ำอยู่นี่หลายวันเราก็เลยไม่ไม่จำเป็นต้องเปิดแรง สูบไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ พอหลายวันเข้าปริมาณน้ำมันก็อาจจะพอ ส่วนมองนี้ก็ เอาสายน้ำหยดต่อมา ให้น้ำมันไหล เพื่อ เพื่อเติมออกซิเจนเข้าไปในน้ำเพราะว่าน้ำที่สูบนี่เป็นน้ำจากบ่อบาดาลนะครับ นี่ครับเปิดให้มันไหลไป ให้มันเป็นลักษณะ ธรรมชาติไป บ่อนี่เคยเอาปลาตัวใหญ่ๆเป็นกิโลมาปล่อยไว้ บ่ฮู้ว่ายังหรือเปล่ารู้สึกว่าจะมีหมามา มาขโมย นี่ก็ปล่อยให้น้ำแห้งไปหลายมื้อละเดี๋ยวปล่อยน้ำอีกสัก สองสามมื้อน้ำก็น่าจะเต็มนะครับ ส่วนนี้ก็ เป็นบ่อที่ขุดใหม่ ส่วนกล้วยนี่ก็เป็นกล้วย กล้วยอีหยังบ่ฮู้ไอ้กล้วย ลืมชื่อกล้วยแล้วครับไอ้ต้นน้อยๆนะบ่ฮู้ ตอนนี้กำลังให้น้ำเพิ่งย้ายมาจาก จากตรงเนี้ยตรงที่เราขุดบ่อ กอกล้วยกอนี้ก็ย้ายออกมาคือกันก็เลยมื้อนี้จำเป็นต้องมีความจำเป็นต้องให้น้ำนะครับ ส่วน บ่อที่ขุดใหม่เนี่ย มีสองบ่อ บ่อหนึ่งที่เป็นบ่อกุ้งอีกบ่อหนึ่งจะเป็นบ่อปลาซิว และในสองบ่อเนี่ยก็จะเลี้ยงหอยขม เลี้ยงหอยเชอรี่พร้อมไปในตัวนะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้เบิ่งนะครับ สามร้อยหกสิบองศา เนี่ยครับ ตอนนี้กำลังต่อน้ำมาให้อ่า กล้วยที่ย้ายออกมาจาก จากแนวขอบบ่อเนี่ย นะครับ ตอนนี้กำลังแพนกล้องให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับคือพื้นที่ของเฮา ครับผม เนี่ยฮะกล้วยที่ย้ายมาผมกำลังปล่อย สายน้ำหยดมาถ้าแดดกล้าน้ำคงจิมาอยู่ดอกตอนนี้ก็ รอแดดอยู่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นกอกล้วยที่ถูกย้ายมา ที่เป็นหรือตายยังไงก็ยังไม่รู้ เนี่ยมีผักที่ปลูกไว้อยู่เดี๋ยวผมต้องมาตัด ต้นกล้วยออก อาจจะเอาโยนลงบ่อนี่เพื่อบำบัดน้ำครับ แล้วก็เป็นที่หลบ ที่พักอาศัยของกุ้งและ ปลาด้วยปลาซิวนะฮะ นี่ครับคือบ่อที่เราขุดขึ้นมาใหม่ วันนี้ เรากำลังเติมน้ำเข้าไปในระบบอยู่ครับ นี่นะครับตัวบ่อผม อันนี้เป็นบ่อ บ่อกุ้ง กับบ่อปลาซิวสองบ่อคู่กันนะครับ นี่ผมมาอยู่บนคูบ่อ เพิ่งขุดไปใหม่ๆครับ ชั่วโมงละพันแปดเบิดไปสี่ชั่วโมงครับ เบิดไปเจ็ดพันกว่าบาท นี่ครับเดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่งนะครับนี่ ฮะ สามร้อยหกสิบองศา นี่ครับ ส่วนน้ำบาดาล ก็กำลังเติมเข้ามาในบ่อนี่ นะครับ ในสองบ่อนี่ผมเอาขี้งัวลง บ่อละสามสามกระสอบปุ๋ย สามกระสอบอาหารสัตว์นะครับ เพื่อปรับสภาพ นะครับ เนี่ยนี่คือขี้งัวครับเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมองเห็นอยู่นะครับ ที่ผมเทไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนี่ เห็นไหมครับขี้งัวนะครับ แต่บ่คือเขาดอกขี้งัวครับ เขาว่าให้ใส่ขี้งัวไว้เลาะตะลิ่งนำเพื่อให้มันเกิดเป็นอาหารแก่กุ้งและปลาซิวเป็นแพลงก์ตอนเป็นอิหยัง ไปอย่างสั้นล่ะครับในอนาคต ส่วนสาลาย ผมสั่งสาลายมา นี่ครับขี้งัว ขี้งัวที่ผมใส่ไว้ด้านข้างตะลิ่งนะฮะ เห็นอยู่นะครับนี่ครับ เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม พอ พอใส่น้ำเข้าไป ข้อดีของขี้งัวนะครับมีมีผู้เชี่ยวชาญเพิ่นแนะนำมาว่า ถ้าบ่อไหนมันกักเก็บน้ำไม่อยู่ให้เอา ขี้วัวใส่แล้วก็เติมน้ำให้เต็ม แล้วขี้วัวมันจะไปทำปฏิกิริยาไปเป็นฟิล์มไปอุดรูรั่วที่น้ำจะซึมทำให้บ่อนั้นน้ำอยู่ดี อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เนาะถ่ายทอดกันไปนะครับ ข้อเท็จจริงอย่างไรก็ต้องพิสูจน์เอาเองผมก็เพิ่งลองคือกันผมก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิได้ผลจริงบ่มันคงได้ผลแหล้วครับมันถึงมี การถ่ายทอดกันมาเป็นช่วงเป็นช่วง นี่แหละครับพลังงานโซลาร์เซลล์สูบน้ำเติม เติมในบ่อกุ้ง บ่อปลาซิวนะครับ บ่อกุ้งเนี่ยคาดว่าประมาณสองถึงสามวันน้ำน่าจะพอนะครับผมคิดว่า ส่วน บ่อปลาซิว ก็ พอๆกันแหละประมาณสองวัน พอเราใส่บ่อบนนี่น้ำจากบ่อบนน่าจะซึมไป นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นวิธีการ ลั่งท่อไว้บ่ให้มันไอ เวลามันหนักน้ำแล้วมันจะเลื่อน เข้าใจเนาะครับพี่น้อง ผมก็เลยเอาสายน้ำหยดมามัดไว้ตรงนี้ แล้วก็โยงไป มีเสาปักเป็นสเตย์ลั่งไว้ครับ นี่แหละครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของคน ทำสวนนะครับ จักจิประสบผลสำเร็จเพียงใดยังบ่ฮู้นะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มผักบุ้งก็เริ่ม ลองผิดลองถูกปลูกมากอะ หลายเดือนแล้วยังไม่ได้เก็บผลผลิต แต่ก็เก็บไปขายบ้างแล้วล่ะครับ ครับผมคลิปนี้ ขอยุติไว้ส่ำนี้นะครับ